สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำหรือว่าไขข้อสงสัยเกี่ยวกับคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นเกมซิมใหม่ๆเนี่ยใส่นะคะว่าทำไมเกมซิมของเราเนี่ยถึงไม่มีเสื้อผ้าน่ารักน่ารักใส่เหมือนคนอื่นนะคะเขาไปเอาเสื้อผ้าน่ารักน่ารักนั้นมาจากที่ไหนทำไมของเราไม่มีค่ะ ส่วนตัวเรานะคะ เราเป็นคนที่ชื่นชอบในการใช้ mod ในการเล่น The Sims ค่ะ คิดว่าตัวแปรหลักๆสำคัญที่ทำให้ตัวซิมเราน่ารักมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็คือ mod ค่ะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นหรือว่าความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ บางคนอาจจะชอบไม่เหมือนเรา แต่สำหรับเราเนี่ยเราคิดว่ามีก็ทำให้สมจริงยิ่งขึ้นค่ะ เกิดว่าใครไม่มีเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาในการเล่นเกม The Sims นะคะ ก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเนาะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำ3เว็บไซต์ที่เราค่ะ ไว้ใช้โหลด mod สำหรับเกม The Sims 4 นั่นเองค่ะ โดยเว็บไซต์แรกที่เราจะแนะนำวันนี้นะคะ ชื่อเว็บไซต์ว่า simfy.com ค่ะ เว็บไซต์นี้นะคะจะเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมเหล่าของเสริมทุกอย่างเลยค่ะ มีให้เลือกมากมายหลายสไตล์มากๆเลยค่ะ โดยที่เราก็คือสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลือกได้เรื่อยๆ ตามที่เราต้องการเลยค่ะไซต์นี้นะคะก็อาจจะไม่ได้แบ่งหมวดหมู่ชัดเจนมากๆอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่เราสามารถ search ได้จากช่องค้นหาหรือว่าจากแฮชแท็กที่ติดเอาไว้ได้เลยค่ะนี่นะคะเราจะเลือกเป็นทรงผมเนาะเราก็ไปดูที่ทรงผม ก็สามารถเลื่อนดูได้เรื่อยๆเลยค่ะว่ามีอันไหนที่เราถูกใจบ้างหรือเปล่านะค่ะเราตั้งใจว่าเราจะเลือกทรงผมซ้ายบนนะคะ ทรงผมนั้น พอเราเลือกได้แล้วเนี่ยเราก็กดเข้าไปเลยค่ะเว็บค่ะก็จะแสดงนะคะ รูปภาพเพิ่มเติม จากแค่รูปภาพด้านหน้าค่ะ เราก็สามารถกดเลื่อนมาข้างล่างเพื่อดาวน์โหลดได้เลย เมื่อรอเวลาโหลดเสร็จแล้วนะคะ ทางหน้าดาวน์โหลดเนี่ยก็จะโยงไปที่หน้าเว็บไซต์ของทาง creator ท่านนั้นค่ะ เราเนี่ยสามารถดาวน์โหลดผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของทาง creator ที่ create ผลงานได้โดยตรงค่ะ ในเว็บไซต์ของ creator นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเลื่อนลงมาด้านล่างๆค่ะ จะมีรายละเอียดแล้วก็ตัวไฟล์ดาวน์โหลดให้เราได้ดาวน์โหลดค่ะ เป็นไฟล์ให้เราได้เลยสำหรับเว็บไซต์ที่ 2 นะคะ มีชื่อเว็บไซต์ว่า thesimresource.com ค่ะ โดยเว็บไซต์นี้นะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับเว็บไซต์แรกเลยค่ะ แต่ว่าในความรู้สึกเราเนี่ย เว็บไซต์นี้จะมีการแบ่งหมวดหมู่ได้อย่างชัดเจนมากกว่า แต่ตัวเลือกก็อาจจะน้อยกว่านะคะ ชาวที่เล่น The Sims 1 The Sims 2 The Sims 3 ด้วยค่ะ เว็บไซต์เนี้ยก็จะมี mod ของ The Sims เหล่านั้นด้วยนะคะ เอาให้เราดาวน์โหลดได้ค่ะ หมวดหมู่ของเขาเนี่ยคือจะละเอียดมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดูง่ายแบ่งเป็น Makeup หมวด Mix Match อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเหมือนกันนะคะในเว็บไซต์นี้ ที่ชื่นชอบแนวแนวนี้นะคะ ก็เข้าไปโหลดในเว็บนี้ได้ค่ะ มีหลากหลายมากๆ ใครที่ไม่อยากดูแบบแยกหมวดหมู่นะคะ ก็สามารถที่จะดูแบบรวมๆทุกอย่างได้ค่ะ โดยกดไปที่ The Sims 4 ค่ะ ก็จะมาแบบรวมๆให้เราเลยค่ะ อย่างวันนี้นะคะ เราเลือกที่จะโหลดทรงผมทรงนี้ค่ะ พอเรากดเข้าไปเนี่ยก็จะมีเป็นภาพใหญ่ให้เราดูว่าเราชื่นชอบหรือเปล่า มันถูกใจเราหรือเปล่าก่อนที่จะดาวน์โหลดกันค่ะ พอเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย แต่ว่าในเว็บไซต์นี้ค่ะ อาจจะต้องรอประมาณ 15 วินาทีนะคะ เพื่อที่จะกดดาวน์โหลดได้ในแต่ละครั้งค่ะ พอวินาทีครบนะคะ เราก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ พอดาวน์โหลดเสร็จนะคะ ตัวไฟล์เนี่ยก็คือจะสามารถเข้าเครื่องเราได้เลยค่ะ ไม่ต้องโยงไปที่เว็บไซต์ไหนเลย สามารถดาวน์โหลดได้ผ่านทางเว็บไซต์นี้ได้โดยตรงค่ะ เราก็จะได้ mod มาใช้ได้เลย สำหรับมือใหม่นะคะ ก็อาจจะมีคำถามว่า 2 เว็บแรกเนี่ยมันต้องเลื่อนดูเยอะมากๆเลยกว่าจะเจอสิ่งที่ถูกใจนะคะ หรือว่าเป็นสิ่งที่เราชอบเนาะ เจอที่ถูกใจเนี่ยก็อาจจะนานไปสักหน่อยนะคะ มีที่ไหนบ้างไหมที่คัดแต่ mod สวยๆเนี่ยมาให้เราได้เลือกดูง่ายๆ คำตอบก็คือมีนะคะ เว็บไซต์นี้เป็นแฟนเพจบน Facebook ค่ะ Sim Up to Me Mod /cc ค่ะ เนี้ยค่ะจะทำโดยคุณส้มๆนะคะ โดยเพจเนี้ยค่ะเป็นแหล่งรวบรวม CC ทรงผมเครื่องแต่งกายเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้านที่แบบ สวยๆ น่ารักน่ารักเยอะมากๆ ส้มๆเนี่ยเขาก็คัดเลือกมาให้แล้วนะคะ ว่าอันไหนน่ารักบ้าง เราก็ดูได้ง่ายๆเลยค่ะ แถมเขาเนี่ยนะคะยังมีอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ The Sims mod เสียให้เราได้รับทราบกันนะคะ ในทางแฟนเพจเนี่ยเขาก็จะทำรูปภาพใหญ่นะคะ ให้เราได้เลือกดูได้ง่ายๆค่ะ แล้วก็อัปเดต mod ตลอดเลย มีแต่ของที่เขาคัดมาแล้วค่ะ อย่างเช่นอันนี้นะคะเป็น preset กามค่ะ เราก็สามารถดาวน์โหลดได้ เลื่อนต่อมาเป็นชุดนักเรียนค่ะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆก็มีแต่ชุดน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีแต่ของผู้หญิงนะคะ ของผู้ชายก็มีค่ะ preset ก็มีเฟอร์นิเจอร์ก็มี ที่อยู่ก็มีค่ะ มีหลายอย่างมากๆเลยค่ะ ตามที่ เราเห็นกันนะคะ เขาก็คือจะแปะ ลิงก์เอาไว้ในใต้คอมเมนต์ค่ะ เพื่อให้เรากดเข้าไปที่หน้า Creator โดยตรง แล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Creator โดยตรงค่ะ
เลือกดูจนเหนื่อยแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเข้าไปดูในอัลบั้มภาพของเขาได้เลยค่ะ กดไปที่อัลบั้มนะคะ ทางคุณส้มๆเนี่ยเขาได้ทำการแยกหมวดหมู่เป็นอัลบั้มให้เราดูแบบง่ายมากๆเลยค่ะ ผมผู้หญิง preset ทรงผมผู้ชาย รองเท้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเยอะมากๆ แล้วก็แยกเป็นหมวดหมู่ดูง่ายชัดเจนมากๆเลยค่ะ พอเลื่อนลงมานะคะ หมวดหมู่ที่คุณส้มๆจัดเนี่ยชัดเจนแล้วก็สามารถดูได้ง่ายนะคะ มือใหม่ค่ะ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้ไม่งงเลยค่ะ ชอบอันไหนก็กดอันนั้นเลยนะคะ เราจะมาดูที่ชุดคู่รักค่ะ วันนี้เราจะดาวน์โหลดชุดคู่รักกันเนาะ เห็นไหมคะว่าภาพอะค่ะมันชัดเจนมาก เราสามารถเลื่อนดูได้ง่ายๆมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เราจะโหลดอันนี้เนาะ ดูเนี่ยเราก็จะเห็นลิงก์นะคะในคอมเมนต์ที่คุณส้มๆเขาแปะเอาไว้ค่ะ ก็เรานะคะสามารถที่จะกดเข้าไปค่ะ เพื่อที่ไปยังลิงก์ของทาง creator ที่สร้างนะคะ เมื่อเราได้ทำการกดลิงก์ไปแล้วนะคะ ก็คือจะเห็นรูปภาพมากขึ้นจากที่ creator เขาลงไว้ค่ะ ด้านล่างก็คือจะเป็นไฟล์ค่ะ สามารถที่จะกดดาวน์โหลดได้เลยเหมือนปกติค่ะ ก็ไปโยนไว้ในไฟล์ mod ของเกม The Sims ได้เลยค่ะ มือใหม่เนี่ยเราแนะนำเว็บไซต์ของคุณส้มๆนะคะ เพราะว่า 1 คือเป็นภาษาไทยอ่านง่ายด้วยนะคะ แล้วก็จัดหมวดหมู่ไว้อย่างชัดเจน แล้วก็คัดของมาแล้วค่ะว่าอันไหนน่ารักบ้างค่ะ สุดท้ายนะคะสำหรับสายโหลด mod เนี่ยเราก็อยากจะให้คำแนะนำว่าทุกๆครั้งที่เกมมีการอัปเดตนะคะ แนะนำว่าให้ทำการอัปเดต mod ของตัวเองด้วยค่ะว่า mod ไหนของเราเนี่ยเกิดความเสียหายบ้าง หมั่นเช็ค mod ของตัวเองนะคะว่า mod ของเราเนี่ยยังปกติดีอยู่หรือเปล่า เราสามารถดูได้จากการที่ปกติแล้วเนี่ยเสื้อผ้าเป็นแบบนี้มันเปลี่ยนไปหรือเปล่า เปลี่ยนไปตรงไหนหรือเปล่า ว่า mod ค่ะที่เราโหลดเข้าไปเนี่ยเป็นส่วนเสริมที่เข้าไปในเกมนะคะ ไม่ใช่เป็นตัวเกมหลักเนาะ เพราะว่าทุกครั้งที่เขาอัปเดตค่ะ ก็อาจจะมี mod สูญเสียหรือว่าเสียหายไปบ้าง เราค่ะที่เป็นคนเล่นก็ควรที่จะติดตามข่าวสารเพื่ออัปเดต mod ของตัวเองนะคะ เพราะว่า mod เสียเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยเล่นเกมหรือว่าเข้าเกมไม่ได้ก็เป็นไปได้ค่ะ ขอให้มีความสุขกับเกม The Sims 4 นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ